สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับตะลุยโจทย์ราชภัฏพระนครนับถอยหลัง 20 วัน 20 ข้อนะคะ กับน้องปริมกันอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ
เราก็จะมาดูกันที่ข้อที่ 9 นะคะ เขาบอกว่าให้เราสังเกตนะคะ เขาก็จะให้แบบรูปมา แล้วเขาก็บอกว่าจงเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ แล้วทำให้สมการเป็นจริง เขาก็จะให้เป็นข้อกอไก่ข้อขอไข่ให้เราคิดมานะคะ เราจะเห็นว่าข้อนี้นะคะ ถ้าเรามาดูตัวแรกนะคะ เป็นเลข 1 ในวงเล็บที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นเลข 1 คูณข้างหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเลข 1 ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเลข 0 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวถัดไปก็คือเป็นเลข 1 แล้วก็เป็นเลข 1 นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ตัวนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ แล้วก็มาเป็น 0 1 0 0 นะคะ เราจะเห็นว่าแบบรูปนะคะมันจะเหมือนกัน แล้วเรามาดูตัวคูณข้างหลังนะคะ ตัวคูณข้างหลังเราจะเห็นว่าจะเป็น 16 แล้วก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ เป็น 8 แล้วก็ลดมาครึ่งหนึ่งอีกนะคะ เป็น 4 แล้วก็มาเป็น 2 แล้วก็มาเป็น 1 นะคะ เป็นแบบนี้ทั้งสองข้อเลยนะคะ แล้วเมื่อเราได้แล้วทุกวงเล็บนะคะ เราก็จะจับมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาดูที่ข้อกอไก่ก่อนนะคะ ข้อกอไก่ก็คือ เราก็จะมาแทนเลยนะคะ วงเล็บแรก ก็คือ 1 คูณกับ 16 นะคะ แล้วก็บวกกับ 0 คูณกับ 8 บวกกับ 1 คูณกับ 4 แล้วก็บวกกับ 0 คูณกับ 2 แล้วก็บวกกับ 1 คูณกับ 1 ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 บวกกับ 0 นะคะ แล้วก็บวกกับ 4 ค่ะ แล้วก็บวก 0 บวก 1 ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 21 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่เราก็จะตอบ 21 นะคะ ต่อไปข้อขอไข่ค่ะ ข้อนี้นะคะเราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ เราจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าทุกตัวเป็น 1 หมดเลยนะคะ เช่นเป็น 1 1 1 1 นะคะ แล้วก็ฐาน 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 คูณ 16 นะคะ แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 8 บวกกับ 1 คูณ 4 แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 2 แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 1 นะคะ เมื่อเราบวกกันทุกตัวแล้วนะคะ ก็คือ 16 บวก 8 บวก 4 บวก 2 บวก 1 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้บวกกันได้เป็น 20 นะคะ แล้วก็บวก 10 30 31 นะคะ เราจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าทุกตัวเป็น 1 ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 31 นะคะ แต่ว่าข้อขอไข่นี้นะคะเขาได้ผลลัพธ์มาแค่ 29 เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องตัดเลข 2 ออกไปนะคะ ก็คือวงเล็บนี้นะคะ แสดงว่าวงเล็บนี้ก็จะได้เป็น 0 นั่นเองนะคะ เราก็จะมาเขียนได้เป็น 1 คูณกับ 16 นะคะ แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 8 บวกกับ 1 คูณ 4 นะคะ แล้วก็บวกกับ 0 คูณ 2 แล้วก็บวกกับ 1 คูณ 1 นะคะ แล้วลองมาดูคำตอบอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือ 16 บวก 8 บวก 4 บวก 0 นะคะ แล้วก็บวก 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้ก็คือ 20 บวก 9 ก็จะได้เป็น 29 เหมือนข้อขอไข่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะตอบเป็น ก็จะมาจาก 1 นะคะ ตรงนี้ก็คือ 1 แล้วก็ 1 แล้วก็ 1 นะคะ แล้วก็มา 0 แล้วก็ 1 ค่ะ ฐาน 2 ก็จะเป็น 1 1 1 0 1 ฐาน 2 ค่ะ ก็จะตอบได้แล้วค่ะ